สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ คัดพิเศษเกรด A มานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR สักหนึ่งคันนะครับ รถยนต์ขนาดกลางน่าใช้งานแบรนด์จากนิสสัน คันนี้คือ Nissan Sylphy สีดำเดิมจากโรงงาน บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ เป็นรถสองมือในเล่มญาติกันเท่านั้นนะครับผม หน้าเดิมท้ายเดิมช่วงล่างนิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำภายในสวยงามหนังเดิมจากโรงงานสะอาดสะอ้าน เราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว พี่ซื้อไปมีหน้าที่เติมน้ำมันขับได้เลยนะครับ ซื้อไปมีหน้าที่เติมน้ำมันขับได้เลยนะครับผม เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ประหยัดน้ำมันถึง สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ และคันนี้เป็นตัว Sylphy Smart Edition ปี สองพันสิบสาม ด้วยนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊ส เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบๆนะครับ เราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบหมดแล้ว ฟิล์มเราเปลี่ยนใหม่เป็นคาร์บอนเซรามิกให้ใหม่รอบคันนะครับ เป็นคาร์บอนเซรามิกให้ใหม่รอบคัน เก็บริ้วรอยของสีสันให้เรียบร้อยแล้ว ถอดซักถอดฟอกถอดสปาให้ครบหมดแล้วตามสูตรของร้าน IZE USED CAR เอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลย โดยที่พี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม คันนี้มีออปชั่นอย่างจอ Android ที่เจ้าของเก่าใส่มาให้พร้อมกล้องถอยหลังติดมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปติดเองนะครับผม งานภายในสวยงามจริงๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบายเบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ แผงประตูต่างๆ สวยงาม พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับผม กุญแจมีเป็นรีโมทเดิมจากโรงงานมาให้นะครับ เปิดฝาท้ายผ่านรีโมทได้เลยนะครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสนกับสี่หมื่นกว่ากิโล เป็นกิโลแท้ๆนะครับ เป็นกิโลแท้ๆ ได้มาจากลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวเพิ่งถ่ายไปไม่นานนะครับ ยังไม่ถึงระยะถ่ายซื้อไปยังไม่ต้องถ่ายของเหลวนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ ภายในรถไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่เคยผ่านการจมน้ำไม่เคยผ่านการเลี้ยงสัตว์แต่ในรถแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะสวยงามนะครับพรมพื้นต่างๆ เราถอดซักถอดฟอกถอดสปาให้ครบหมดแล้ว ฝาท้ายเปิดผ่านกุญแจรีโมทได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ รางน้ำฝนซ้ายขวาทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับผมฝากระโปรงท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับรถคันนี้ถูกขับมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นรถของ เอฟ ซี ช่องเราเองนะครับผมนำมาขายให้เรานะครับก็วิ่งเดินทางไกลได้สบายนะครับหลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบนะครับไม่เคยอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ส่วนคันนี้ดิสเบรกเป็นสี่ล้อนะครับยางปีไม่ลึกดอกหนาปักยังสามารถใช้งานได้อีกนานนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมสตาร์ททีเดียวติด นะฮะคันนี้ออปชั่นเยอะมากๆนะครับไฟหน้าปรับสูงต่ำได้สองถึงสามระดับเลยนะครับผมไฟหน้าก็จะมีฟังก์ชันปรับ ระดับสูงต่ำได้ตามสไตล์ตัวท็อปของนิสสันนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านแบตเตอรี่ยังดีนะครับฝากระโปรงหน้าน็อตไม่เคยแกะนะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบคานทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับรถสวยจริงๆนะครับผมนี่นะฮะเพจทุกอย่างตรงหมดนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนรถนะครับผม ภายในก็ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยวิทยุมีแอร์นี่มีจอมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับเป็นจอ Android นะครับ กล้องถอยหลังชัดนะครับผม นี่นะฮะกล้องถอยหลังชัดเลยนะครับ ดู Google Map เล่นแอปเล่น YouTube ต่างๆ ได้หมดเลยเหมือนเปรียบเสมือน เรามีโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตไว้บนนี้เลยนะครับ นี่นะฮะการขับขี่อัตราเร่งดีเกียร์เปลี่ยน smooth ไม่มีกระตุกนะครับผมนี่นะฮะช่วงล่างโอเคเลยนะครับใครที่อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์อ่อนหรือส่งเพนเนเลอร์ราคาผมบอกเลยว่าผมเปิดให้เล้าๆนะครับถูกกว่าในตลาดแน่นอนนะครับตลาดมีตั้งแต่ สองแสนบวกลบแต่เราไม่สนครับเราขายแสนกลางๆเท่านั้นพอนะครับแสนกลางๆเท่านั้นพอได้รถสวยๆแบบนี้คัดพิเศษเก็บงานให้ถึงๆแบบนี้เอาไปใช้งานใครที่อยากได้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับถูกใจรีบจับรีบจองผมบอกเลยของสวยๆแบบนี้นานๆจะมีมาทีอยู่ไม่นานแน่นอนครับ เอฟ ซี ถ้าอยากจะได้รถดีๆไปใช้งานแนะนำคันนี้ขอบคุณครับ